ศวกรรมเกษตรอัจฉริยะนะคะจากวิทยาลัยรัตภูมินะคะก็จะเป็น ในด้านการประกอบอาชีพ
My name is Scott Williams. I come from the United States of America, and I want
ได้ไปแล้วนะคะเป็นหนึ่งในนโยบายค่ะของท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ท่านพลตำรวจ
ใช้ในเรื่องของอาชีพของเรานั่นเองครับ
ค่ะและในลำดับถัดไปค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
เทศบาลนครหาดใหญ่ ที่ต้องการให้หาดใหญ่ เป็นเมืองน่าเที่ยว
โดยเฉพาะความพัฒนาเทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆทำให้วิถีการดำรงชีวิต
การ เป็นจำนวนมากที่ ดำเนินธุรกิจต่อ หลายประกอบการต้องปรับตัวเป็น ที่เราเรียกว่าวิถีใหม่กัน ว่า อาชีพไหนที่มันเป็นเทรนด์ใหม่ มันเป็น New Normal
หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดงานวันมหกรรมอาชีพจังหวัดสงขลา
ค่ะแล้วค่ะ
ร่วมบันทึกภาพร่วมกันนะครับ
พี่สื่อมวลชนนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะส่งสัญญาณพิธีกรที่หนึ่งนะคะเรียบร้อยนะคะ หลายที่นะคะโดยเฉพาะหน่วยงานราชการเอกชนนะคะก็จะเป็นหน่วยงานที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์
ได้เลือกสารอาหารให้ครบอยู่แล้วในเรื่องของสารอาหารครบห้าหมู่นะครับ
ซึ่งนักโภชนาการนะคะแล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่อยากจะฝากน้องๆเอาไว้ตอนเรียนเรียนเหนื่อยหน่อยนะคะแต่จริงๆแล้วในหลายๆบริษัทที่ผลิตทางด้านอาหารนอกจากจะมีนักวิทยาศาสตร์อาหารแล้วทำอุตสาหกรรมการบินและบริการค่ะคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตค่ะ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายวงศกร กิจกรรมที่สี่คือการทดสอบบุคลิกภาพนะครับเพื่อการศึกษาต่อและการเลือกอาชีพ
นะคะก็จะได้ทราบว่าตัวเองนั้นควรจะเรียนอะไรไปทางไหนค่ะและวันนี้ท่านประธานค่ะประธาน
วันนี้นะฮะหลังสำนักงานจัดงานจังหวัดสงขลานะครับ ได้มาเรามาจัดวันมหกรรมอาชีพนะครับในการชมชีพเนี่ยนะกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ที่เราให้ความสำคัญนะครับในตอนนี้ก็คือเรื่องการรับลงทะเบียนนะครับน้องๆนะครับที่สนใจไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศซาอุนะครับที่ทางท่านนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านทิบดีเนี่ยไปเปิดตลาดแรงงานนะครับในช่วงนี้สำหรับจังหวัดสงขลานะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีน้องๆให้ความสนใจพอสมควรนะครับ ที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยตอนนี้ยี่สิบห้าคนนะครับยี่สิบห้าคนแล้ววันนี้เนี่ยนะครับที่น้องๆนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็กำลังลงทะเบียนอยู่นะครับที่สนใจเพราะวันนี้เนี่ยเราคิดว่าน้องๆน่าจะมีอีกนะครับหลังจากที่รับสมัครงานที่บริษัทต่างๆที่เข้ามาร่วมงานวันนี้นะครับหลังจากเขตนี้เนี่ยก็น้องๆน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ดูถ้าดูจากสถิตินะครับน้องๆที่มารับลงทะเบียนเนี่ยก็น้องๆที่มีวุฒิการศึกษานะครับ มีตั้งแต่ปริญญาโทนะครับปริญญาตรีแล้วก็ทุกระดับนะครับมีตั้งแต่มัธยมปลายมัธยมต้นด้วยนะครับซึ่งหลากหลายนะครับหลังจากนี้นะครับเราอาจจะรวบรวมนะครับรวบรวมน้องๆที่ลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะเชิญเข้ามาทั้งหมดนะครับมาพูดคุยมาว่าใครมีด้านอาชีพอะไรมีมีความสามารถพิเศษอะไรนะครับถ้าไม่มีเนี่ยโอกาสหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มทักษะให้เขานะครับแล้วก็เรื่องภาษาเรื่องอะไรนะเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศซาอุด้วยนะครับที่น้องสนใจนะครับเพื่อที่จะไปได้ไปมาแล้วจะไม่มีปัญหานะครับตอนนี้ตำแหน่งที่เราที่ที่ต้องการที่ซาอุต้องการนะครับตอนนี้ก็ในเรื่องของแม่บ้าน นะครับแล้วก็มีช่างเทคนิคนะครับช่างเทคนิคส่วนช่างเทคนิคเนี่ยเราต้อง ต้องดูอีกทีนะครับว่าช่างทางด้านไหนบ้างนะครับเราเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยลองดูว่าเขามีทักษะด้านนี้ไหมยังไงนะครับที่เราต้องที่ตอนนี้ที่ทำความรู้จักว่าอยากได้ตำแหน่งที่ซาอุ จริงๆแล้วตำแหน่งที่นะมีมีมีค่าจ้างเท่าไหร่นะครับ มีสวัสดิการอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับที่เราให้ความสำคัญที่รัฐมนตรีให้ความสำคัญมากเป็นอย่างสูงนะครับน้องๆเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานจัดงานจังหวัดสงขลานะที่ที่ศาลากลางนะครับหลังเก่านะครับแล้วก็ที่ที่สำคัญที่ศูนย์จัดงานสาขาใหญ่นะครับตรงนี้เนี่ยซึ่งน้องๆที่ลงทะเบียนเนี่ยแล้วก็สามารถที่ลงทะเบียนผ่านระบบ ไทยมีงานทำได้นะครับของสำนักงานจัดงานจังหวัดสงขลานะครับหรือของกรมนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ